ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมฟรีโต๊ะกันเช่นเดิมนะครับ ทุกคนเอ้ยไอหมูแกมาทำอะไรเนี่ย นี่แกเป็นมือที่ตองปลอมตัวมาหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกล้งทุกคนเห็นสองคนนี้ไหมเหมือนมันจะ เอ เอฟ เค กันอยู่นะทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ผมก็เข้ามาเซตฉากแกล้งนะครับ ทุกคนนี่ ทุกคนนี่คือคำถามประจำคลิปครับ ก็คือถ้าทุกคนกินอาหารได้อย่างเดียวไปตลอดชีวิตนะครับ ทุกคนจะกินเมนูอะไรครับทุกคนนะ ใช่ครับทุกคนเลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับ ทุกคนจะกินเมนูอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับ ทุกคนส่วนผมก็น่าจะกินแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์นะครับว่าผมชอบมาก ในวันนี้ครับทุกคนเราจะมาแกล้งพวกนี้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแปลงร่างเป็นเพนนี่ไวท์ครับทุกคนทุกคนเคยดูหรือเปล่าครับ มันแบบว่ามาจากเรื่อง It นะครับโผล่จากนรกนั่นเองนะครับ ซึ่งมีสามร่างทุกคนนี่มีร่างแบบว่าปีศาจเพนนี่ไวท์นะครับทุกคนโอเคครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม let's go
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเดิม แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากับไอกิจนะทุกคนวันนี้เรามากับ
เราจะเปิดนะครับด้วยการที่ทำให้ฝนตกลงมาเป็นแมว
เออเป็นน้องใหม่ของเราเองนะก็คือ
สวัสดี
นะทุกคน
เออ
ครับ
เราจะทับ rain cat นะครับ
อันนี้คือชื่อปลื้มนะทุกคน
ฝนตกลงมาเป็นแมว
เอ้ย
โอ้ย
ฝนแมวเหรอ แมวมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยงงกันดีงงกันดีแมวมาจากไหน
วันนี้เราจะมาแบบเอาชีวิตรอดกันใช่ไหมปื้มเอ้ยแต่ว่าอันนี้อะไรเนี่ย ถ้าต้องกินอาหารอย่างเดียวไปตลอดชีวิตห้ามซ้ำจะเลือกเมนูอะไร
อ่าดูครับตองจะเลือกเมนูอะไรนะครับทุกคน
โอ้ ปื้มเลือกอะไรเหรอ
ผมว่าผมเลือกทาโก้นี่
ทาโก้อ่ะเอ้
ทาโก้
น่าจะอร่อย
ยเลือกทาโก้ผมเลือกแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
เหรอ นี่พี่จะเลือกราเมนนะ
ราเมงเหรอ
เพราะว่าพี่ชอบกินเส้นเดี๋ยวมีกีวีด้วยเหรอในป่าแห่งนี้
โอ้ โหชอบกินเส้น
เอาเอาให้ปื้มไปกิน
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้แรงโน้มถ่วงของแบบว่าไอ้สองคนเนี้ยมัน
แต่ว่าเมื่อกี้แมวมันมาจากไหนอะโอเค
มันแบบว่า
เราจะมาเอาชีวิตรอดกันอันดับแรกเราน่าจะตัดไม้ก่อน
สูงขึ้นนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแบบว่าไอ้พวกนี้มันจะแบบกระโดดเด้งดึงเด้งดึงเลยนะครับทุกคน
วันนี้เป้าหมายของเราจะเอ่อ
นี่นี่นี่
มีบ้านไหม
ปึ๊บ นี่แล้วมัน
เฮ้ยพี่
เอ้ย
มันก็จะลอยแล้ว
ผมรอได้พี่
มันลอยอะ
ทุกคนมันลอยได้
เอาเอา
พี่
เอาปื้มก็ลอยเหมือนกันเหรอเอาปื้มถ้าถ้าแบบยิ่งสูงมัน
เอ้ย เอา
ถ้ายิ่งไม่มีต้นไม้มันก็ยิ่งลอยวะ
ลอยขึ้นอวกาศลอยขึ้นอวกาศ
เฮ้ย
โอ้ยแต่แต่แต่
ผมหลุดโลกมาเลยพี่
เอ้ยแต่ว่าระวังตก ถ้าตอนตกน่าจะตายแล้วพี่ว่า
ทุกคนมันลอยขึ้นไปแล้ว
เอ้ยเราไม่น่ามายืนข้างบนเลยว่ะปื้ม
เราหน้าสวยเลย
เออ
แล้วเราลงยังไงเนี่ย
เราจะทำให้เอฟเฟกต์มันหายไปนะครับ
แต่ว่าถ้าลงอุ้ยนี่มีอะไรด้านบนเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยล่วงละล่วงละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออโอเค
เฮ้ย
ตายเหมือนกันสินะ
ตายเลยทุกคน
ว่าแต่ปื้มไปเกิดทำไม
เออทีพี
ผม
มาเหมือนเดิมนะครับ เออนี่ปื้มอยู่นี่ทุกคนปื้มอยู่นี่ปื้มอยู่นี่อ่าก็นะครับเพนนี่ไว้ส่วนใหญ่มันจะแปลงร่างเป็นสิ่งที่แบบ
อ๋อปื้มปื้มตกลงมา อันนี้เราจะมาจับแมว ตัดต้นไม้ก่อน
คนคนนั้นกลัวใช่ไหมทุกคนเราจะแปลงร่างเป็นเลือดนะทุกคนเลือดน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัวนะ
โอเค รู้สึกว่าปื้มแบบมาใหม่แต่ปื้มน่าจะเลยโอ้ยเดี๋ยวเลือดเอ้ยนั่นมันเลือดอะไรเนี่ยทำไมแบบเลือดรอบ
เลือด เลือด เลือด
ไหนอะพี่
ตัวปื้มเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วมันตามมันลอยลอยยาวเลยพี่
มันเอ้ยมันตามเราหรือว่ามันเป็นเอ้ยนี่มันตามเราอะ
ผมบอกเลยว่าปื้ม
แต่มันไม่อยาก
ว่า
เพื่อน
ให้เราครา
แย่แล้ว
ผู้เล่นใหม่ปื้มงงแน่นอนนะครับ
ฟของสักเท่าไหร่นะปื้ม
เดี๋ยวผมค้ามดาบป้องกันตัวก่อนพี่
ทุกคน โอ้โหครับหลังป้องกันตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คราฟด้วยสิ แต่ว่าเราไม่มีหินนะ
เลือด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 
คราฟ pickaxe ก่อนดีกว่า
โอเค ต้องหนนะครับ
ไปขุดหิน
โอเคผมผมจะเขียนว่าอะไรดีอะทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะแกล้งอะไรดีวะทุกคนนะ
โอเค ได้ มันเออ โอเคไปเอาหินดีกว่า ขุดโต๊ะคราฟมาด้วยนะไม่เป็นไรนะครับใหม่
เอาว่าผมทำให้มันแบบเป็นกลางวันกลางคืนดีกว่าทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมุกนี้นานแล้ว
พี่ว่าเราต้องออกจากป่าไอ้สีม่วงๆเนี่ยเอ้ามืดแล้ว
นี่มืดมืด
เอาสวย
ผมไม่
เอา
แล้วปื้ม
ไวมาก
เช้าเอามืด
เอ้าเดี๋ยว
มืด
เกมบักเกมบัก
เช้ามืดแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนชื่อทุกคนผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นเพน
เออ ว่าเราต้องรีบออกจากป่านี่ว่ะ
นี่ ไวส์นี่ทุกคนแล้วเราก็จะพิมพ์นี่นะครับเราจะพิมพ์แบบว่าอีโมจิ
เออเดี๋ยวนะข้างหน้ามีลาวา
อีโมจิหลอนๆนี่มีอีโมจิหลอนๆไหม
นึกว่าจะเป็นถ้ำนะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
นี่ครับทุกคนมีอีโมจิหลอน
ปื้มปื้มปื้มมันนี่สิ
ๆนี่เพนนี่ไว้
ได้เลยพี่
เอ้ยนี่มันเพนนี่ไว้นี่ปื้มปื้มมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ไม่รู้มีอะไรอยู่อะ
อยู่ไหนกันเนี่ยผมหาไม่เจอแล้วเนี่ย
ไหนอะพี่
นั่นแหละเข้าไปเลยเนาะ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยตองรังแกคนอื่นนะทุกคน
โอ้ย เดี๋ยวผมใกล้ให้ค่อยแก้แค้นนะ
โอ้ไม่ว่าที่ ที่สำคัญของเราก็คือไม่ใช่พักนะไอ้ไม่ใช่ที่พักนะแต่ว่าน่าจะเป็นอาหารว่ะ
เดี๋ยวเราจะ แปลงร่างนะครับ
ผมตายเลยพี่
ไม่เป็นไรปื้มเดี๋ยวฉันจะทีพีไปหาให้ให้ต่อให้เอง
ไม่เป็นไรนะ โอ้โดนไฟนิดเดียวตายเลย
เพิ่งเอ็กปุนเอ็กปุนถือเฟอร์ซี่ตองอ่ะ
เดี๋ยว ไม่น่ามีถ้ำลึกเกินไปว่ะ
อ๋อโอเคนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเลย
ไม่น่ามีน้ำ
นะครับ อุ้ยเพนนี่ไว
เออต้องหาอาหารก่อนอ๋อนี่ไงหินมีโคด้วยบึ้ม
เพนนี่ไว ทุกคนดูดิ
อ๋อไม่ใช่โคเหรอ
เมื่อที่ผมเจอตัวนั้นไม่รู้ด้วยอ่ะ
อะ ฮะ
ตัวมันสูงสูงพี่หน้าขาวๆอ่ะ
เออสูงสูงหน้าขาว
ใช่พี่
ผีหรือเปล่า ผีหรือเปล่า
มันคือตัวอะไรม็อบใหม่อ่ะพี่
ว่าแต่ปื้มอยู่ไหนวะนี่ไงไหนวะ
เมื่อกี้มันอยู่บนต้นไม้อ่ะ
ไม่มี อันนี้น่าจะตาฝาดนะ
ผมว่าเป็นเลือดอีกรอบดีกว่าทุกคนเลือด
อันนี้น่าจะ
ผมเห็นจริงๆนะพี่
เลือดเลือดเลือด
โอ้ยเลือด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 
อุ้ย
เลือดเลือดเลือด
มันมันมันตามปื้มนะปื้มไปทำอะไรมาหรือเปล่า
มันตามผม
ตามปื้มทุกคนเราจะตามปื้ม
พี่ช่วยด้วยโอ้ยมันตีผมพี่
ไหนนี่ดีโอ้ยเอาเอา เอา
มันตี
เอานี่มันเลือดอะไรวะเนี่ย แต่เอ้ยไม่พอว่ะดาบยังไม่ได้คราฟเลยเนี่ย
หายตัวหายตัว เราจะโต้ตอบกับพวกนี้อีกรอบทุกคนเราจะพิมพ์นะครับเราจะพิมพ์เป็น
มาครับเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าเราต้องรีบหาอุปกรณ์
ขำ เราจะขำ
มันยิ้มอ่ะเพนนี่ไว้อ่ะปื้มมันคือเพนนี่ไว้หรือเปล่า
ยิ้ม
มันคือใครเนี่ยเราเล่นกันสองคนไม่ใช่เหรอ
ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักเพนนี่ไว้ได้ไงวะทุกคนเพนนี่ไว้แบบออกจะโด่งดังนะครับ
ฉันว่าเราต้องรีบเอาดาบ
เออ ออกจะโด่งดัง นี่เราลองหานะครับว่ามีอะไรที่แบบใช้แกล้งได้บ้างผมว่าต้องแกล้งเป็นพวกม็อบว่ะทุกคน
แต่ว่ามีไม้ไหมไม่พออ่ะไม่พอไม่พอครับโต๊ะครับอ่ะ
ผมท้าให้พี่
พวกม็อบนะ เราเอา creeper ไปแกล้งไหมเราใช้หลายคลิปใน creeper ตัวนี้แต่เรา
ไม้ยังเหลือ
ไม่เป็นไร
เออ
creeper
เอานี่มา เอ้าคาผิด creeper ว่ะปื้ม
creeper ตามปื้ม
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ย creeper drop diamond โอ้ย
creeper drop diamond ว่ะ
ทำไมมันดอกเพชรอะพี่
ดีมากเลย creeper ตัวนี้
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะเกิดเรื่องว่าบ้ากับ Minecraft นะพี่ว่า
เดี๋ยวผมจะทับเอฟเฟกต์ให้พวกนี้มัน เล่นเกมแล้วกันทุกคนเนี่ยให้มันให้มันเล่นเกมนะครับเปิดที่ตองเล่นเกมไป
แต่ว่าไม้ไม่พออีกแล้ว ไม่เป็นไร ตัดใหม่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ็กปุนเล่นเกมไป
โอ้ย
เกมเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะ
มันบอกให้เลือก sugar เหรอ
ทำให้พวกนี้มันหน้ามืดนะครับทุกคน
มันคือเกมเหรอ
โอเค อาจจะทำให้ทุกคนหน้ามืดยกเว้นผม
น่าใช่เลยพี่
เลย
เออตองหน้าไม่
อ้าวทำไมมืดอ่ะ
ทำไมตองหน้ามืดอ๋อตองหน้ามืดแล้วทุกคน
มืดนะพี่
ขอดาบไป
แต่ว่ามันมืดเกินไปหรือเปล่าว่าแต่มันจะมองเห็นผมหรือเปล่าวะเนี่ย
อัน พอครับชุดประเด็น ได้เสื้อนะเสื้อคนละหนึ่งอันได้อยู่ แต่ว่ากางเกงน่าจะไม่พอว่ะ
มองไม่เห็น
ดูพี่ตัวอะไรมาไม่รู้พี่หลังพี่อ่ะ
ขอแล้วกันเอ้ยเอ้ย เอ้า
หายไปแล้ว
เพนนี่ไว้เหรอ ว่าพี่คราฟเสื้อมาเผื่อว่ะแต่พี่คราฟกางเกงของตัวเองนะ
เราจะยืนอยู่หลังต้นไม้
<laughs> ไปไปโอ๊ยปื้มอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
พี่หลังหลังต้นไม้พี่
หรือว่าเราต้องไปสู้กับมันดูไหม
แกจะสู้กับฉันจริงเหรอ
ปื้มมือมันมาแล้วอ่ะ
เออ
พี่มันกลายร่าง
เฮ้ยปื้มมันกลายร่าง
แกจะ แกจะสู้กับ
มันกลายร่าง
โอ้โหขุด
ฉันจริงเหรอ เออแกจะสู้กับฉันจริงเหรอ
ขุดขุดก็ไม่พ้นแล้วตอนนี้โอ้ยโอ้
พี่ไปเร็ว
เออเออ
ยโอ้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 ย
เราต้องหาอาวุธก่อนทุกคนเราต้องหาอาวุธก่อนผมมีอาวุธที่แบบว่าน่าจะใช้ได้อยู่ทุกคนนี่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 
โอ้ยยายา มันมันมันทำไมมันกลายร่างได้ด้วยเนี่ย
ผมแอบอยู่พี่ผมแอบอยู่
มันใช้พลังได้นะครับไอ้มีดเนี่ยบอกเลย
ไหนด้านบนเหรอไหนแอบด้วย
แกจะหนีไปไหน
โอ้ยมันขึ้นมาว่ะ
พี่มันขึ้นตามมาพี่
มันมันขุดไวกว่าเรานะ
แกจะหนีไปไหน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่ โอ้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 เห็นว่ะ
แกจะหนีไปไหนเฟอร์ซี่
พี่ก็นึกว่ามันไม่เห็นโอ้ยเจ็บ
พี่น้องผมมาช่วยแล้ว
โอ้ยมันตาม
เอ้ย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 
ไปว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โหไม่มีทาง
เอ้ยจะไปแกจะไปไหนแก
เฮ้ย
ขึ้น
จะไปไหน
พี่ช่วยด้วยพี่
เอ้ยฉันเป็นเพนที่ไว้นะ
มันมัน มันตีปื้มว่ะ
ตีผม
แต่ฉันก็น่ากลัวมากด้วยฉันจะขมือบพวกแก
โอ้ยขุดไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ตีเจ็บจัง
จะหนีไปไหน
ว่ายน้ำอย่างเดียวตอนนี้
ไปเลยพี่ไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ
เอ้ยมันว่ายน้ำหนีไปทุกคนมันฉลาดว่ะว่ายน้ำหนีทุกคนเว้ยวิ่งมาแล้ว
อืมไปไปทางนี้ มันหายไปแล้วอะหรือว่ามันอยู่ด้านหลัง
พี่หลังหลังผมพี่
หลังเอ้ย
พี่หลังผม
<laughs>
อดดินหนีเลยทุกคน
ขุดขุด
เออผมจะทำให้อ่าตัวผมเดินเป็นไฟทุกคนปีโต๊ะเดินเป็นไฟ
โอเคขึ้นข้างบน ไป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 ทางไหนกันดี
อยู่นี่ไว้เดินเป็นไฟ
โอ๊ยแต่ว่าถ้ากด H มันจะ
พี่มัน มันเผาไฟพี่ เป็นตัวโลก
ถ้าถ้า ปื้มมองเห็นไหมถ้าปื้มมองไม่เห็นปื้มต้องกด H มันน่าจะเพิ่มแสงได้อยู่
ผมจะให้พวกนี้มันกดไลค์ให้กับคลิปนี้ทุกคนจงกดไลค์อย่างนี้ทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้จงกดไลค์ซะ
ติดติดติด ไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วก็เป็นจ้าเอกับมันอยู่นะ เอ้ยไอ้เพนนี่ไว้ล่างปกติมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะปื้มไม่เห็นมันจะทำอะไรเราได้เลย
อ่า
ใช่พี่ผมก็ว่าแหละ
อันนี้ครับนี่คือคนที่มั่นใจมากเกินไปนะครับทุกคนแต่ผมรู้นะครับว่า
เออแต่ว่า ปื้มกลัวสัตว์อะไรเหรอ
ตองเนี่ยกลัวแมลงสาบทุกคน
กลัว แมงมุมพี่
ส่วนไอ้ปืนเนี่ยมันกลัวแมงมุมนี่ผมเอาแมงมุมมาแล้ว
แมงมุม โอ้ monster ในนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมเอาแมงมุมมาแล้ว
กลัวแมงมุมแต่ว่าพี่พี่กลัวแมงสาบโอ๊ยเดี๋ยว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 ปื้ม
พี่พี่
แมงมุม
<laughs> วิ่งหนีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 เสกแมงมุมมาได้ไงวะ
วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
มีเยอะมากพี่ผมกลัว
โอ้ถ้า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 แบบมาเป็น
อุ้ย
โอ้ย creeper
<laughs>
โอ้ถ้ามาเยอะอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไหวนะ
วิ่งหนีเลยเห็นไหมบอกว่าฉันทำอะไรแกไม่ได้กันเหรอ
ถ้างั้นก็กลัวนะถ้าตัวเดียวก็พอยังว่าอยู่แต่เอาข้างหน้าก็มีพืชเอ้ย
ฉันก็จะวิ่ง
ข้างหน้ามีพี่
ปื้มปื้ม
มาแค่มือบ
แต่ว่าใกล้จะเช้าแล้วหรือเปล่า
เออ นี่ ไอ้พวกนี้มันจะวิ่งหนีไปไหนวะ
แต่โอ้โหมันมันไล่เสกมาไม่หยุดเลยว่ะ
เรา เราจะเสกแมงสาบด้วยทุกคน
ที่ว่าเราต้อง
พี่
ผมได้ยินว่า
หนีเนี่ย
มันตามไม่หยุดเลยพี่
ตองกลัวแมงสาบนะเมื่อกี้
เป้าหมายของเราคือเข้าถ้ำแต่ว่าเรายังไม่เจอถ้ำเลย
แมงสาบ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  แมงสาบแมงสาบเราจะปาที
เอาเป็นว่าเรา
เอ็นทีดักหน้า
ผมว่าหลังเขาน่าจะเจอนะพี่
หลังเขาเหรอเออโอ๊ย
เฮ้
อุ้ยพี่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เอาทำไมเป็นเป็น Nether ไปหมดละ เอาเอาเอาโดนไฟโดนไฟลาวา
แมงสาบแมงสาบแมงสาบ
โอ้ยด้านหลังด้านหลังโอ้เจ็บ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 โอ้โห
พี่มันตามมาแล้วพี่
แมงสาบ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 
โอ้เจ็บเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียง Happy Ghast ด้วย
แมงสาบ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 
โอ้ยมันแมงสาบแมงสาบแมงสาบปื้ม โอ้ยลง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 ไปไหนเนี่ย
พี่พี่ ตรงถ้ำตรงถ้
โอ้ยลงถ้ำ
โอ้ยถ้ำพอดีเลยขอบคุณมากแต่ว่าตามเรามาไม่ได้แล้ว
ลงถ้ำกันแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้พวกนี้มัน stun นะครับทุกคน
โอ้มีโคมีอะไรเต็ม
นี่
เลย
give S A
แต่ว่าไม่มีอาหารนะเอาถ้ำตัน
stun ทุกคนมันจะมึนหัวเลยนะ
โอ้ยนี่เป็นไรอ่ะ
นี่ stun stun มึนมึนมึน
มึน สตันอยู่เหรอเอาขยับไม่ได้ด้วย
แล้วก็จะ jump scare ด้วยผี
อยู่ในถ้ำเดี๋ยวเปิดแสงดูดิ
นะครับ
ำโอ้ยพี่
เอาออกผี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 
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมาได้ไงวะปื้ม
หลอนเลยดิ
มันคืออะไรอะพี่
ผีเก้าอี้วะเนี่ย
หลอนเลย หลอนเลยดิ
มันคือผีเก้าอี้เปล่า
หลอนเลย หลอนเลยหลอนเลย
แล้วถ้าออกอ๋อโอเค
อันนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
นี่ปื้มไม่เห็นข้างหน้าไหมมันเป็นแสงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็นั่นแหละครับมาแกล้งน้องแล้วก็แกล้งแฟนนะครับ
โอ้ creeper สองตัวด้านหลัง
ถ้าไม่ค่อยสนุกก็ขออภัยนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้นะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย
ข้างหน้าเกม เซิร์ฟเด้งเลย